มีคนจองแล้ว
แย่นี่
โอ้โห อันนี้จันขาวเท่าไหร่คะเนี่ยจันเงินใหญ่มากอันนี้จองหมดแล้วด้วย
นั่นจันหน้า คนไม่เหลือ
สวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดบางค้อ ใช่ไหมคะ ตลาดบางค้อนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านเกษตรศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่มีประกายดาวเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีต้นไม้อะไรขายบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ข้างหน้ามามีแบบ สวยมาก อันนี้ประกายดาว ประกายดาวต้นนี้ขายไหมคะ
แล้ว
มีคนจองแล้ว
นี่เยอะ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 
โอ้ หน่อเยอะมาก แล้วก็สีชมพูเยอะมาก มีคนจองแล้ว
ดูดิ หน่อห้าหกหน่อคุณ
อืม
หกต้น
แล้วหน่อคือชมพูมากนะคะ
นี่ไงหน่อเนี่ยแย่นี่
โอ้ หน่อ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
นี่ขายเกือบสองหมื่นมันชมพูไง
เกือบสองหมื่นนะก้านเขาชมพู
ถ้าวันนี้ถูกเนี่ยวันนี้สองหมื่นกว่าอย่างเงี้ย
นี่สองหมื่นกว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ถูก เนี่ยสองหมื่นกว่าบาท
อันนี้สองหมื่นกว่าอุ้ย
ไม้ซื้อเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ไม้ผม
มีหลาย มีหลายเหมือนกันเนาะ
ตลาดมันลายไม่สวยไงแต่ผม
อ๋อ
หมดคุณขโมยลักมากอะไรมันเหลือไม่กี่ต้นแล้ว
มีคนขโมยไปเหรอ
มาขโมยจับเอาไปกับสองแสนเยอะ
ทำจริง
คุณจับแล้วสิบหกก็พอเลิกเคอร์ฟิวก็จับเลย
โอ้ยน่าสงสาร แจ้งความยัง
แจ้งจับได้แล้ว
จับได้แล้ว อ๋อ โห อันนี้จันขาวเท่าไหร่คะเนี่ย
เป็นขาวหมื่นเดียวคุณมันไม้หน่อคุณ
ฮะ อ๋อ เป็นไม้หนอ
เลี้ยงมาห้าปีคือคือไม่ใช่ไม้เนื้อเยื่อไงแต่ไม้เนื้อเยื่อไม้เนื้อเยื่อคุณจะไปเล่น
ไม้เนื้อเยื่อ ไม่ใช่ไม้เนื้อเยื่อ อันนี้เป็นไม้หน่อ
ไม้หน่อทั้งนั้นคุณเนี่ย
ไม้หน่อ แล้วก็ต้นใหญ่มาก อันนี้หมื่นเดียว
ครับ
โอ้ ต้นใหญ่มากนะคะ
ไม่มีจันเงินคุณนั้นจันหน้า
จันเงินใหญ่มาก เท่าไหร่คะเนี่ย
ใช้เงินมันก็อยู่ประมาณสองหมื่นใช้นั่นจันหน้าก็หมื่นกว่าบาท
จันนั่งหมื่นกว่าบาท
นั่นไง
อ๋อ นี่จันนาค อัน อันนี้จันนาคหมื่นกว่าบาท
ครับ
อันนี้จันเงิน
ใช้เงินแพงกว่า
จันเงินสองหมื่นแต่ใบคือใบใหญ่มาก เพิ่งเคยเห็นจันเงินที่ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
โอ้ แล้วก็มีจันขาว
ครับ
จันขาวต้นนี้ ประกายดาวนะคะ
ครับ
ร้านนี้จะมีจันเยอะมาก
นี่ก็ขโมยไป
เบอร์มงเบอร์มาร์กอะไรก็มี
ตามได้ต้นเดียว ที่มันลักไปให้ตำรวจจับได้มันยอดเดียว มาไปตัดมาเลย
อ๋อ ตามกลับมาได้แค่ต้นเดียวงี้
ใช่ครับ
โอ้
แต่พวกนี้ก็จองไปหมดแล้วคุณไม่เหลือ
อันนี้จองหมดแล้วด้วยโอ
ครับอืม้ มันไม้ชมพูทั้งนั้นนะคุณ
โอ้ บุษราคัม นี้จองยังคะเนี่ย
อันนี้ไม่ทำพันคุณ หั่นได้ต้นเดียวไม่มีเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือต้นแม่เขา
เนี่ย แต่ต้นใหญ่ที่มันหั่นครึ่งต้น
หั่น
หกใบออกหมดเลยยางไม่ขึ้นหนอ
โอ้ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ก็เกือบประมาณสองแสน
โอ้ สองแสน แล้วเนี่ยคะ
ไอ้นั่นไม่ขายขโมยลักไปสองต้นคุณ
จันประกายทอง โอ้
แต่เหลือต้นเดียวไม่ขายนะ
ขโมยลักไปสองต้นก็เลยเหลือต้นเดียว
ลักไปสามนี่
สาม โอ้ย น่าเศร้า
ข้าวของวันนะคุณ
จริงเหรอ โอ้ย น่ากลัว
นี่อย่างเงี้ยเลยเอามาให้ผมตัดผมไม่ตัด ที่ลายวากิว
อ๋อถ้าตัดสดก็ไม่เอาเนาะ เอาเอาโบ้เนาะ
แต่มันไม้ดีๆไม้
ก็คือถ้าซื้อซื้อทั้งต้น
ผมจะไว้หั่นไว้ลอยหน่อย
อ๋อ ไว้หั่น ไว้หั่นขาย
ไปทำแม่ปัญหา
อันนี้ก็อีพีนะคะ
มันมีแต่อัมโบธรรมดาคุณมันแน่เลยเนี่ย
อันนี้จองหมดแล้วเนี่ยประกายดาว
เนี่ย มันมีแต่มันนี่คนนี้
อ๋อ อยู่ข้างบนมีประกายดาวที่อยู่ข้างบนด้วยนะ
ไม่มี ใช่ใช่ข้างบนเยอะแยะเป็นไม้ผมเลย
โอ้ เยอะมากเลยนะคะ อุ้ยอันนี้ประกายดาวกาย
ใช่ครับ
อันนี้หก
ไม่ขายได้เพราะว่ามันมีสองต้นขายไปต้นละหรือต้นเก็บไว้
หกหมื่น
อันนี้ชมพูผมผมขายสีขาวคุณสี่หมื่น
โอ้ ชมพูด้วย สวยมากนะคะ
ที่เขาขายนั่นเก้าหมื่นกว่านะเขาขายกันนะ
อ๋อ
นี่ผมเลยไม่ขายเก็บไม้ไม่มีกี่ต้นแล้วคุณ
ไม้หายากเนาะช่วงนี้
ไม่เขาจองหมดนะคุณ
ขายไปหมดแล้ว
จองจองฝากไว้ นี่เหลือแต่ช่างเนี่ยเหลือแต่ไม้ธรรมดาพวกนี้เนี่ย
อืม วันนางคุ้มด้วย
ครับถูกนะ ไม่กี่ตังค์ นี่ไงแล้วก็ไอ้เนี่ย
กวักกวักพระพรหม
ไอ้ตัว
วินสัน
เป็นสัน
วินสันนี่ขายยังไงคะ
ก็ต้นประมาณหกพันบาทเองใหญ่ๆนี่
ต้นหกพัน อู้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ
เขาขายก็เป็นหมื่นคุณ
โอ
อย่างนั้นสามหมื่นห้า
้ ลายด่างแบบใหญ่มากนะคะอันนี้
ต้องออกแดดคุณนะตรงนั้นนะ
อันนี้หกพันนะคะ
ประมาณหกพัน
ช่วงนี้ไม้หายากด้วยเนาะ
ไม้ไม่เหลือแล้วคุณ
ขายไปหมดแล้วร้านนี้
เหลือไม่กี่เหลือมันกันจะเหลือนี่เหลือช้างกำลังออกดอก
ไหน
ช้างกำลังแทงก้อนหน่อยบานเลยคุณ ข้างบนไง
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
มันเพิ่งจะแทงสั้นๆ
อ๋อ
ที่เขามีเรื่องไม้ไม่มี
ร้านนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็มาดูได้ที่
ปกติผมขายส่งอยู่แล้วคุณ
บางค้อ
ก่อน
ขายส่งเนาะ
ก่อนนี่ขายส่งคุณนี่ผมก็ขายส่ง เนี่ยอย่างนี้ไม่ขายคุณเนี่ย
อย่างนี้ไม่ขายเก็บไว้ทำแม่พันธุ์
แต่ไว้ทำ ไว้ทำแม่พันธุ์สองต้น
เหลือทำแม่พันธุ์สองต้น
นี่ขโมยมันถอนแต่มันถอนไม่ออก
อู้
มันใช้เหล็กที่คีบ
น่าเศร้า
หายเยอะ
ใจร้าย
แน่นอนเออบ้านเนี่ย คุ้มคุณ
<laughs> อันนี้เยอะมาก หน่อเยอะมาก
ที่ถ้าออกแดดที่โล่งๆให้มันให้แดดโดนแดด
มีคนเอาไปแล้วเนาะ
หมายถ้าโดนแดดรอบรอบต้นก็สวยกันนี่ ก็เหลือต้นนี้ต้นเดียวเลยขโมยเขาจองแล้ว
อุ้ยดูชมพู
เห็นมันเอาเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อต้นนู้นจองแล้ว ถ้ามีคนสนใจก็มาดูได้ที่ร้านเกษตรศิลป์เลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง นะคะ
ครับ
อันนี้เบอร์มาร์ค คอมแพค
ของความแพงอะไร
อันนี้หมื่นห้า
ครับ
เห็นราคาแวบๆ
ครับ
โอ
ไอ้นั่นนี่ก็ถูกแล้วใบละสองพัน
้
จากเมื่อคืนก่อนนี่ที่ห้าพัน
ราคาลงเยอะช่วงนี้
ถูก
ใครมี budget รีบเก็บ โอกิเท่าไหร่คะ
เนี่ย
โอกิ
เนี่ย
โอกินาวา
อ๋อ นี่นั่น สามหมื่นบาท
สามหมื่นนะคะ
นี่ไงหนึ่งหน่อกับสามตา
โอ้ มีหน่อด้วย
นี่
แล้วก็กระหนกลายไทย
มันใครเยอะ
หายากเหมือนกันอันนี้
นี่เยอะแยะเลย
โอ้ เท่าไหร่คะ
ก็มีหมื่นหนึ่งแต่ต้นมันมันมันน่าอยู่ในเกณฑ์หมื่นไม่ถึงหมื่นนี่ไง
อ๋อ อยู่ในเกณฑ์หมื่นหนึ่ง
ใหญ่คุณนายไม่ใช่เล็กนะนะบาเลยไง
โอ้ ใหญ่มาก
มีไหลละ
ใครหากระหนกลายไทยอยู่นะคะมาดูได้ร้านนี้
เนี่ยประมาณหมื่นไหลไหลเต็มเลยคุณ
โอ้
ไอ้นี่เลยเนี่ย ไอ้ช้างเหลือง
หูช้าง
หกก็หมดเลยมันอยากไหมนั่น
เลี้ยงข้างบนเลย
มีช้างเหลือง
ลอยเลย
ไปขายช้างขาวผิดราคาไปคุณช้างขาวสักสามหมื่นหรือเปล่าขายเป็นแสนผมไม่รู้ไงคุณเรียนก่อน
<laughs> อ๋อ
ไม่รู้ว่าราคาแพง
อันนี้คือช้างเหลืองใช่ไหมคะ
ช้างเหลืองอยู่เนี่ย ตกไปจะขึ้นเนี่ยผมจะเอาหน่อไหมไง
อ๋อ
นี่ไงเนี่ย
เอออันนี้หูช้างด่างเหลือง
แน่นอน ฮะเอาหน่อไป
มีลูกแล้ว
นี่ไง
นี่นะคะ
หลายหมื่นนี่
โอ้
แต่มีต้นเดียวแหละ
เหลือต้นเดียวแล้ว
อ่าแล้วก็เนี่ยนะคุณเนี่ย โชคโผล่ซุ้มเก้าชั้นสวยไหม
โชคเก้าชั้น สีชมพู เท่าไหร่คะ
ประมาณหมื่น
หมื่นหนึ่ง
ครับ
อืม
ที่ข้างในสวยก็นี่อีกที่อยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ แขวนไว้ข้างบนหมดเลย ข้างบนนี่หาดูยากมากนะคะ เพราะว่าร้านนี้แขวนทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ
ใส่สักสามชั้นเลยคุณแขวน
สามชั้น
ร้านมันเล็ก
จะได้ไม่มีคนหยิบ
โอ้โหนี่มัน
หยิบยากหน่อย หยิบข้างล่างแทน
นี่ยังหายบ่อยเลยคุณ
อุ้ย แต่ว่าจันเงินอันนั้นคือใหญ่มาก เผื่อใครอยากได้นะคะ รีบมาดู ราคาดีมาก นี่
มาจองมาแล้วแต่มาเอาเปล่าก็ไม่รู้
ใหญ่มาก มาดูได้นะคะ นี่กวักมรกต
ที่นี่หมื่นบาทบาทไม้นอ
โอเคได้ ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวร้านเกษตรศิลป์ที่ตลาดบางค้อนะคะ ก็ใครสนใจจันเงิน จันขาว จันประกายดาว จันบุษราคัมนะคะ แวะมาดูร้านนี้ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้ เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ